สวัสดีค่ะ นี่คือช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้ ในสงครามสมัยใหม่ ปฏิบัติการปราบปรามระบบป้องกันภัยทางอากาศของศัตรู เช่นการกดดันระบบป้องกันภัยทางอากาศของข้าศึก หรือเรียกว่า ซี และการทำลายระบบป้องกันทางอากาศของข้าศึก เรียกว่า เดท มีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นคลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับอาวุธใหม่ของกองทัพอากาศสหรัฐที่มีชื่อเรียกว่า เอ ดี เอ็ม หนึ่งร้อยหกสิบ เอ็ม เอ แอล ดี ซึ่งเป็นเทคโนโลยีดิจิตอลสตีลที่กองทัพยูเครนได้นำมาใช้ร่วมกับขีปนาวุธ Storm Shadow ในการโจมตีระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบบูรณาการของรัสเซียในสงครามยูเครนกันค่ะ โหมด ซึ่งต่อไปเดี๋ยวจะเรียกว่า เอ็ม เอ แอล ดี ซึ่งย่อมาจากคำว่า Miniature Air Launch Decoy ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยได้ว่าเหยื่อล่อขนาดเล็กที่ปล่อยจากอากาศ ในที่นี้ Decoy หมายถึงเหยื่อล่อซึ่งเป็นอาวุธที่ใช้หลอกเรดาร์ของศัตรูโดยส่งคลื่นวิทยุที่ทำให้เรดาร์ของศัตรูเข้าใจผิดว่าเป็นเครื่องบินรบหรือเครื่องบินทหารเพื่อเผยตำแหน่งของระบบป้องกันภัยทางอากาศของศัตรู เอ ดี เอ็ม หนึ่งร้อยหกสิบ เอ็ม เอ แอล ดี มีลักษณะเป็นขีปนาวุธร่อนขนาดเล็กมีความยาวประมาณ สองจุดเจ็ดห้า เมตร น้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบหก กิโลกรัม และมีความเร็วที่ระดับ ศูนย์จุดเก้า ไมล์ เอ็ม เอ แอล ดี ใช้เทคโนโลยีเรดาร์แบบ Active ที่ส่งสัญญาณครอบคลุมช่วงความถี่กว้าง ทำให้สามารถสร้างภาพลวงตาของเครื่องบินทุกประเภทที่กองทัพสหรัฐมี ตั้งแต่เครื่องบินขับไล่แบบล่องหนไปจนถึงเครื่องบินทิ้งระเบิดขนาดใหญ่อย่าง บี ห้าสิบสอง บนเรดาร์ของศัตรู อาวุธนี้ทำให้ระบบเรดาร์ป้องกันภัยของศัตรูเข้าใจผิดเกี่ยวกับเป้าหมายที่แท้จริง เมื่อมีการปล่อย เอ็ม เอ แอล ดี ออกไปมันจะใช้ระบบ เอส เอ เอส เพื่อส่งคลื่นวิทยุปลอมทำให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศของศัตรูเข้าใจผิดว่ามีเครื่องบินรบของสหรัฐ เช่น เอฟ สิบห้า หรือ เอฟ สิบหก หรือขีปนาวุธขนาดเท่ากันกำลังจะเข้ามาใกล้ การใช้ เอ็ม เอ แอล ดี นั้นจะทำให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศของศัตรูที่เข้าใจผิดคิดว่าเป็นเครื่องบินรบยิงขีปนาวุธพื้นสู่อากาศออกมา ทำให้ศัตรูต้องสูญเสียขีปนาวุธไปโดยเปล่าประโยชน์ และยังช่วยให้เราสามารถระบุตำแหน่งที่ตั้งของฐานขีปนาวุธของศัตรูได้ จึงทำให้ เอ็ม เอ แอล ดี เป็นอาวุธทางยุทธศาสตร์ในสงครามสมัยใหม่ อย่างไรก็ตามต้นแบบของการพัฒนานั้นต้องย้อนกลับไปในช่วงทศวรรษ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ต้นแบบของ เอ ดี เอ็ม หนึ่งร้อยหกสิบ เอ็ม เอ แอล ดี คือ เอ ดี เอ็ม หนึ่งสี่หนึ่ง ทัด หรือที่จะเรียกต่อไปว่า ที เอ แอล ดี ซึ่งเริ่มพัฒนาโดยอิสราเอล ต่อมาบริษัทอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของสหรัฐได้เข้าร่วมพัฒนาและเสร็จสิ้นในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ จากนั้นจึงถูกนำมาใช้โดยกองทัพเรือสหรัฐ ตอนแรก ที เอ แอล ดี ถูกพัฒนาแบบไม่มีเครื่องยนต์แต่ใช้วิธีร่อน โดยอาศัยแรงยกที่ระดับความสูงปานกลางถึงสูง โดยมีการใช้งานครั้งแรกโดยเครื่องบินรบของสหรัฐในสงครามอ่าวเปอร์เซียในปี หนึ่งเเก้าเก้าหนึ่ง เพื่อทำลายระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิรักและได้พิสูจน์ประสิทธิภาพของมัน ในช่วงสงครามอ่าวอิรักได้ติดตั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศอย่างหนาแน่นเพื่อเตรียมรับมือกับการรุกรานของสหรัฐจนได้รับการประเมินว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่มีระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ดีที่สุดในโลกในขณะนั้น ในช่วงเวลานั้นระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิรักไม่รู้จัก ที เอ แอล ดี จึงเข้าใจผิดคิดว่าเป็นเครื่องบินรบของสหรัฐจึงได้ยิงขีปนาวุธออกมาทำให้ตำแหน่งฐานยิงขีปนาวุธถูกเปิดเผยเมื่อเครื่องบินรบสหรัฐรู้ตำแหน่งแล้วเครื่องบินรบที่ถูกส่งไปเพื่อทำลายระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิรักได้แก่ เอฟ สี่ Phantom สอง และ เอฟ เอ สิบแปด Hornet โดยเครื่องบินรบเหล่านี้ได้ใช้ขีปนาวุธต่อต้านเรดาร์ เอ จี เอ็ม แปดสิบแปด ฮาร์ม ที่เรียกว่านักฆ่าเรดาร์มากกว่า ห้าร้อย ลูก ส่งผลให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศส่วนใหญ่ของอิรักถูกทำลาย หลังจากสงครามอ่าวกองทัพสหรัฐได้พัฒนา ไอ ที เอ แอล ดี ซึ่งเป็นรุ่นที่ติดตั้งเครื่องยนต์เจ็ตขนาดเล็กบน ที เอ แอล ดี เดิม การติดตั้งเครื่องยนต์เจ็ตนี้ทำให้พิสัยการยิงเพิ่มขึ้นอย่างมากจาก หนึ่งร้อยยี่สิบหก กิโลเมตร เป็น สองร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ต่อมาในปี สองพันหนึ่ง ได้มีการพัฒนา เอ ดี เอ็ม หนึ่งร้อยหกสิบ เอ็ม เอ แอล ดี เอ ซึ่งเป็นรุ่นที่ได้รับการอัปเกรดให้มีพิสัยการบินที่ไกลถึง สี่ร้อยหกสิบ กิโลเมตร และในปี สองพันเก้า ได้มีการพัฒนา เอ ดี เอ็ม หนึ่งร้อยหกสิบ เอ็ม เอ แอล ดี บี ซึ่งมีพิสัยการบินประมาณ เก้าร้อย กิโลเมตร และใช้ระบบ จี พี เอส และระบบนำทางด้วยแรงเฉื่อยในการบิน ในระหว่างที่บินเข้าสู่เป้าหมาย เอ็ม เอ แอล ดี บี สามารถตั้งจุดเปลี่ยนทิศทางได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อย ถึง สองร้อยห้าสิบหก จุด ทำให้แทบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะคาดเดาเส้นทางการบินของมัน และมีเวลาลอยตัวในอากาศประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง ยังสามารถติดตั้งค่าล่วงหน้าก่อนปฏิบัติการโดยสามารถเพิ่มหรือลดค่า อาร์ ซี เอส เพื่อให้ปรากฏบนเรดาร์ป้องกันภัยทางอากาศของศัตรูเสมือนเป็นเครื่องบินล่องหน ขีปนาวุธหรือเครื่องบินขนาดใหญ่ได้ โดยทั่วไป เอ็ม เอ แอล ดี บี จะถูกใช้ร่วมกับเครื่องบินทิ้งระเบิดหรือขีปนาวุธร่อน เพื่อทำให้ศัตรูไม่สามารถแยกแยะได้ว่าอะไรคือเครื่องบินจริงหรือขีปนาวุธบนหน้าจอเรดาร์ ในปี สองพันยี่สิบสาม กองทัพรัสเซียประกาศว่าได้ยิงขีปนาวุธ Storm Shadow ตก เจ็ด ลูก ด้วยระบบป้องกันภัยทางอากาศ Pantsir S แต่เมื่อมีการเผยแพร่ภาพขีปนาวุธ Storm Shadow ที่ยิงโดยกองทัพยูเครนพุ่งเข้าชนเป้าหมายของรัสเซีย ผู้เชี่ยวชาญทางทหารจึงเริ่มแสดงความคิดเห็นว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียอาจจะยิงโดน เอ็ม เอ แอล ดี บี แทนที่จะเป็นขีปนาวุธ Storm Shadow จริง นอกจากนี้กองทัพสหรัฐได้พัฒนา เอ ดี เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ ซี เอ็ม เอ แอล ดี เจ รุ่นใหม่และเริ่มใช้แทนที่รุ่นเก่าตั้งแต่ปี สองพันสิบหก และโดยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นต้นมากองทัพสหรัฐได้ใช้เฉพาะ เอ็ม เอ แอล ดี เจ เท่านั้น มีการคาดการณ์ว่า เอ็ม เอ แอล ดี บี รุ่นเก่ากว่า หนึ่งพันห้าร้อย ชิ้นได้ถูกส่งมอบให้กับยูเครน ส่วน MALD-J ซึ่งเป็น decoy รุ่นใหม่นั้น นอกจากจะมีความสามารถในการเลียนแบบค่า อาร์ ซี เอส ของเครื่องบินรบหรือขีปนาวุธแบบรุ่นก่อนแล้ว ยังมีคุณสมบัติเพิ่มเติมคือ ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์แบบโมดูลที่เรียกว่าที่เรียกว่า Cerberus ระบบรบกวนสัญญาณเรดาร์ ระบบเชื่อมต่อข้อมูลแบบ สอง ทิศทาง ซึ่งช่วยให้สามารถปรับเปลี่ยนเส้นทางการบินได้แบบเรียลไทม์ในระหว่างปฏิบัติภารกิจ เก็บความรู้เพิ่มเติมนะคะ Cerberus มีที่มามาจากตำนานกรีก ซึ่งหมายถึงสุนัขสามตัวที่เฝ้าประตูนรก ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์แบบนี้อาจไม่ได้ให้ความสามารถที่ทรงพลังและครอบคลุมเหมือนกับเครื่องบินสงครามอิเล็กทรอนิกส์อย่าง อี เอ สิบแปด จี Growler แต่มันสามารถเข้าใกล้ระบบป้องกันทางอากาศของศัตรูได้มากกว่า ในระยะที่เครื่องบินที่มีนักบินไม่สามารถเข้าถึงได้ทำให้เพิ่มประสิทธิภาพในการรบกวนเรดาร์ นอกจากการรบกวนเรดาร์แล้วแม้ว่าฝ่ายตรงข้ามจะรู้ในภายหลังว่ากำลังมีการใช้เหยื่อล่อ พวกเขาก็ไม่สามารถละเลยเครื่องบินรบหรือเครื่องบินทิ้งระเบิดจำนวนมากที่กำลังเข้ามาใกล้บนเรดาร์ได้ เพราะอาจจะเป็นของจริง ซึ่งสร้างความสับสนอย่างมากในการป้องกันภัยทางอากาศของฝ่ายตรงข้ามและก่อให้เกิดความเครียดทางจิตใจ นอกจากนี้ในเชิงยุทธศาสตร์ เช่นในกรณีของยูเครนสามารถใช้ร่วมกับขีปนาวุธเพื่อทำลายเป้าหมายหรือกำจัดระบบป้องกันภัยทางอากาศ ซึ่งใช้ร่วมกับเครื่องบินขับไล่แบบล่องหน เช่น เอฟ สามสิบห้า โดยทำให้ MALD ดูเหมือนเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก หรือ เอฟ สิบห้า ในขณะที่ เอฟ สามสิบห้า สามารถสกัดกั้นเครื่องบินขับไล่ของศัตรูจากระดับความสูงมา ปัจจุบันกองทัพสหรัฐกำลังพัฒนากลยุทธ์ใหม่ๆสำหรับการใช้งาน MALD ในการรบจริง และรุ่นใหม่ที่กำลังพัฒนาอยู่คือ MALD-X และรุ่นสำหรับกองทัพเรือ MALD-N คาดว่าจะมีการปรับปรุงความสามารถในการทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์ และรวมถึงฟังก์ชันการบินอัตโนมัติที่สามารถปรับเปลี่ยนเส้นทางการบินได้เองตามสภาพแวดล้อมในสนามรบ แม้ว่าเราจะหวังว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ แต่หากสหรัฐอเมริกาต้องเข้าร่วมในสงครามขนาดใหญ่ระหว่างประเทศอีกครั้ง เอ ดี เอ็ม หนึ่งร้อยหกสิบ ซี MALD-J อาจเป็นทรัพย์สินแรกของกองทัพสหรัฐที่จะบินข้ามน่านฟ้าของสนามรบ วันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับ เอ ดี เอ็ม หนึ่งร้อยหกสิบ MALD ซึ่งเป็นขีปนาวุธหลอกล่อที่ใช้เทคโนโลยีล่องหนแบบใหม่ที่เรียกว่า Digital Stealth แล้ว และท่านผู้ชมมีความคิดเห็นเกี่ยวกับอาวุธนี้อย่างไร เขียนคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกดไลค์ กดแชร์ เขียนคอมเมนต์ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนทุกช่องทางค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ